I wanna go love ไปยังขอบฟ้าของเวลา Love กลับไปได้ไหมก็คิดถึงเธอรู้หรือเปล่า ฟ้าครามแดดส่องยังมองไม่เคย
เพลินก็มางอแงด้วย แบบว่ามีเรื่องที่แบบมางอแงด้วยว่าแบบใดๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหนูก็ยังไม่ได้ตอบน้องไป <laughs> ว่ายังไงเหมือนน้องก็มางอแง feel ประมาณว่าพี่ไข่พี่จะต่อสัญญาไหมพี่จะอยู่กับพวกหนูก่อนหรือเปล่าดูแลหนูก่อนอะไรประมาณเนี้ยซึ่งหนูก็ยังไม่ได้แบบให้คำตอบหนูน้องไปเพราะหนูก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะแบบว่าอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยน้องงอแงแบบน่ารักมากคือแบบเป็นเด็กที่น่าเอ็นดูมากตอนแรกกะว่าจะไม่ได้ไลฟ์หรือว่าไม่ได้อะไรตอนแรกจะขึ้นไปคุยกับรันมาเพราะว่าคุยกับรันมาอยู่บนรถก็เลยจะไปคุยกันต่อแต่เปิดประตูมาปุ๊บเจอเพลินแล้วเพลินก็งงแงอุ้ยอะไรไม่รู้หนูสรุปหนูก็เลยไม่ได้คุยกับรันมาเลยแล้วเพลินอยากไลฟ์แล้วหนูก็แบบอ่ะโอเคได้แบบน้องบอกพี่ไข่ไม่มาไลฟ์กับหนูอะอะไรเงี้ยหนูก็เลยโอเคงั้นไลฟ์ก็ได้เพลินไลฟ์ดีอะไรประมาณเนี้ยแล้วน้องจะไลฟ์เลยใช่ไหมแล้วคือเหมือนของน้องอะจะยังต้องแบบว่าให้แบบว่าทางผู้ใหญ่แบบว่า approve ก่อนเวลาแบบว่าเลือกรูปหรือว่าแคปชั่นในการแบบตั้ง status ว่าเดี๋ยวเราจะมาไลฟ์นะอะไรอย่างเงี้ยต้องตรวจก่อนหนูก็เลยแบบว่าอ่ะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไลฟ์ให้เพลินเอาไปไลฟ์เลย <laughs> แล้วเพลินอ่ะก็เอาไปไลฟ์จริงๆทุกคนแล้วก็พูดอะไรก็ไม่รู้หนูก็คุยกับพี่ลีน่าตลอดใช่ไหมว่ารุ่น3เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ได้มีโอกาสได้ดูแบบว่าเต้นเพลงเดบิวต์แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามันก็ดีนะคือแบบด้วยความที่เพลงใช่ไหม Generation Change มันแบบค่อนข้างเต้นแบบใช้แรงเยอะใช้พลังเยอะมากๆถ้าสมมติว่าคนเยอะๆมันก็จะดูแบบโอ้สุดยอดมากอะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วเรามีแค่5คนตอนแรกก็แอบกลัวว่าแบบเอ้ยมันจะแบบออกมาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบพอเห็นแบบเริ่มซ้อมกันแล้วก็รู้สึกว่าแบบไม่กังวลไม่ห่วงเลยว่าแบบทุกคนจะแบบทำออกมายังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบบางทีอะหนูก็แบบแอบแบบว่าวางตัวยากนิดนึงแบบหนูกลัวน้องๆแบบบางคนแบบน้อยใจอะ get feel ปะกลัวว่าแบบถ้าเล่นกับคนนี้เยอะคนนี้จะน้อยใจไหมคุยกับคนนี้เยอะคนนั้นจะน้อยใจไหมอะไรประมาณเนี้ยมันก็จะมีความนิดนึงที่จะต้องแบบว่าวางตัวแบบว่านิดนึงอะทุกคนหนูไม่รู้ว่าทุกคนเข้าใจ feel หนูไหมแต่ว่ามันจะเป็น feel ประมาณนั้นอะคือมันมีหลายครั้งมากที่แบบเวลาซ้อมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแบบเพลินอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบหนูไม่รู้หนูคิดเองหรือเปล่าแล้วแบบน้องจะชอบแบบว่าเหมือนแอบมองอยู่อะแล้วแบบเหมือนอยากให้หนูคุยด้วยอะแต่แบบบางทีหนูก็แบบกำลังซ้อมอย่างจริงจังอยู่กำลังแบบจะต่อท่าให้คนอื่นด้วยหรืออะไรเงี้ยก็เลยแบบไม่ได้แบบคุยด้วยอะไรเงี้ยคลอดออกมาเองรุ่น3นี่คือเป็นรุ่นที่แบบว่าเห็นมาตั้งแต่แรกแบบแรกมากๆเห็นแบบใบสมัครของแบบน้องๆอะไรอย่างเงี้ยคือหนูก็รู้สึกว่าตัวเองก็แบบว่าเริ่มแบบว่ามีบทบาทมากขึ้น กับในวงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็รู้สึกสนุกดีนะเหมือนแบบว่าก็เห็นแบบว่าข้างหลังบ้านมากขึ้นแล้วก็เข้าใจใดๆมากขึ้นอะไรห้าคนค่อยๆคุยเดี๋ยวก็ครบจริงๆก็ครบจริงๆอีกคนนึงที่ชวนคุยเก่งคือน้องแพรน้องแพรค่อนข้างชวนคุยเก่งมากอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าน้องเป็นคนแบบพูดจาฉะฉานดีอะไรเงี้ยอนาคตข้างหน้าน่าจะเป็น MC ที่แบบว่าสุดยอดแล้วก็ยอดเยี่ยมมากกับอีกคนนึงคือพี่หลิงหลิงคือตอนแรกหนูก็รู้สึกว่าพี่หลิงหลิงพี่ไอขี้เขินหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอไปดูในไลฟ์หรือดูอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วเป็นคนพูดเก่งนะเนี่ยส่วนน้องขวัญก็ไม่ค่อยพูดแต่เวลาพูดก็จะแบบว่าถูกถูกแบบเนี้ยมันจะเป็น feel นั้นส่วนรันมาคือคุยกันบ่อยคือหนูอะเคยบอกรันมาไปแล้วว่าหนูอะเด็กกว่าแต่ว่ารันมาก็ไม่เชื่อรันมาบอกว่าเฮ้ยรุ่นเดียวกันจนแบบว่าคุยกันล่าสุดใช่ไหมหนูก็บอกแล้วว่าหนูเด็กกว่ารันมาก็แบบอ้าวจริงเหรอนึกว่ารุ่นเดียวกันตลอดหนูก็เลยบอกว่าเคยบอกแล้วเคยบอกแล้วนั่นแหละก็คือแค่จะพูดว่าเดี๋ยวแบบ stage ทีม C ใช่ไหมคะ RESET อะไรเงี้ยมันจะมีเพลงของ trainee ใช่ไหมใจหนูอ่ะก็คุยแบบว่ากับคุณกัปตันทีมใช่ไหมก็รู้สึกว่าแบบอยากให้มีรุ่น3สักคนหนึ่งแบบอยากให้มีรุ่น3รุ่น2รุ่น1อยากให้มีครบทุกคนในแบบ trainee ครั้งแรกอะไรเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวก็จะมีการสอบอยู่แล้วแหละของ stage ทีม C ก็ต้องสอบหมดเลยทั้งคนที่อยู่ทีม C แล้วก็คนที่เป็น trainee ด้วยแล้วก็ถ่ายเก็บไว้แบบคือตอนแรกหนูกะว่าแบบจริงๆมันสอบมาแล้วแหละแต่ว่ามันก็จะแบบว่าตอนแรกก็นึกว่าจะแบบเฮ้ยแบบชิลๆเพราะว่าเราไม่อยากจะแบบว่าจริงจังมากอะไรอย่างเงี้ยสรุปคือจริงจังเฉยเลยทุกคน spoil เหรอไม่ก็อัปเดตไงว่าแบบ stage เราตอนนี้แบบอยู่ในกระบวนการไหนแล้วเพราะว่าก็เชื่อว่าแฟนคลับหลายๆคนก็น่าจะแบบเฝ้ารอสอบขึ้น unit หรอมันไม่เชิงสอบขึ้น unit ค่ะจริงๆแล้วคือเวลาที่ในการซ้อมหรืออะไรเงี้ยมันค่อนข้างที่จะแบบน้อยมากๆอะไรเงี้ยตอนนี้ก็ได้ทั้งเพลงแล้วคือแบบแค่เพลงเดียวอะไรเงี้ยก็เลยใช้แบบเพลงนั้นสอบแล้วก็เลือกตามความเหมาะสมในการขึ้น unit เพราะว่าถ้าสมมติว่าจะให้ทุกคนมาสอบทุกเพลงอะไรเงี้ยมันจะไม่ทันก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงนะคะทุกคนเห็นชุดใน stage หรือยังเห็นแล้วคร่าวๆแต่ว่าเป็นแบบสเก็ตนะยังไม่ได้เห็นชุดจริงๆน่าจะอยู่ในกระบวนการการแบบทำอยู่ความยากของ RESET เต็ม10เท่าไหร่วันแรกที่ต่อท่าคือแบบช็อกไปเลยคือพี่ดีนาต่อท่าให้ใช่ปะแล้วคือแบบทุกคนพี่ดีนาเต้นเร็วมากแบบมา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 แต่พอเต้นได้ปุ๊บมันสนุกมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดแต่มันมีท่าที่ยากท่าโซโล่ตอนเริ่มก็ยากจริงๆแล้วอะหนูก็แอบแบบว่าคิดมากนิดนึงนะแบบว่ากังวลนิดหน่อยคือแบบว่าพอพี่ลีนาไม่อยู่แล้วใช่ไหมแบบว่าหมดยุคพี่ลีนาไปอะไรเงี้ยซิงเกิลที่9หรือต่อไปก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็แอบกังวลนิดนึงว่าแบบฉันยังจะติดเซมอยู่ไหมหรือว่ายังไงเพราะว่ากลัวว่าแบบกลัวแฟนคลับแบบว่าจะคิดถึงหรือเปล่าจะอันนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่าหนูก็จะพยายามอย่างเต็มที่นั่นแหละแบบที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วก็แบบนั่นแหละทุกคนคือแบบหนูแบบเข้าใจสถานการณ์วงตอนนี้มากว่ามันแบบเป็นอะไรยังไง ใดๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่ามีความกังวลนิดนึงเพราะว่ารุ่นหนึ่งมันก็เหลือสัญญาแค่แบบไม่ถึงปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่คนคนหนึ่งจะทำได้นะทุกคนจริงๆมีเรื่องอยากพูดอีกเยอะมากแบบเยอะมากๆแต่ว่ามันยังไม่ถึงจุดที่แบบว่าสามารถพูดได้นะตอนนี้อะไรเงี้ยก็พูดได้ประมาณนี้ว่ามันอะไรยังไงแล้วก็งาน Request Hour หนูถ้าเกิดใครแบบว่างหรือสะดวกหรือว่าใดๆอย่างเงี้ยอยากให้ดูอยากให้ไปนะทุกคนเพราะว่าหนูรู้สึกว่ามันก็มีอีกก้าวที่สำคัญกับการเติบโตของแบบวง CGM48 รวมถึงตัวหนูด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็นั่นแหละอย่างที่บอกว่าเราผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะมากๆเจอเรื่องราวที่แบบสุดยอดมากๆหนูรู้สึกว่าหนูใช้ชีวิตการเป็นไอดอลคุ้มมากแบบเริ่มตั้งแต่แบบเป็นแฟนคลับคนนึงที่แบบว่าตาม BNK มาใช่ไหมตามพี่แก้วมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ GE แรกลงใช่ไหมก็ติดแบบคือมันเป็นอะไรที่แบบโอ้ my god มากๆแบบยังไม่ทันเดบิวต์ด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ติดซิงเกิลจิม106เมลอนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อ่ะโดนพักงานใช่ไหมนี่มันก็แบบผ่านมานานแล้วใช่ไหมตอนที่โดนพักงานอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างมากๆเลยนะแบบว่าได้เรียนรู้การเป็น under ว่ามันก็ไม่ได้แบบแย่อย่างที่เราคิดอะไรอย่างเงี้ยได้เรียนรู้การที่จะแบบเรียนรู้ในตำแหน่งอื่นๆของเพื่อนๆหรือว่าใดๆอะไรอย่างเงี้ยจนแบบก็เติบโตมาแต่แบบก็ขอบคุณที่แบบว่าทุกคนก็ยังแบบไม่ไปไหนอะไรเงี้ยตอนที่หนูกลับมาทุกคนก็แบบว่ายังแบบว่าต้อนรับได้ดีอะไรประมาณเนี้ยแบบด้วยแบบดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็เดินทางมาปึ้ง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 จนแบบว่าซิงเกิลที่4มาเอชิกะใช่ไหมได้ประกาศเป็นรองกัปตันทีม C ซึ่งแบบหนูก็พูดไว้ตั้งแต่แรกตั้งแต่เซ็นไปแล้วหนูอยากทำ theater นะอะไรประมาณเนี้ยก็ได้ทำแล้วก็ G2 ก็ติด Make Noise ใช่ไหมตอน565โอเคไม่ติดไม่เป็นไรแบบมันก็แบบเป็นสิ่งที่เราแบบก็ได้เรียนรู้จากการแบบว่าการพูดของเราเองอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องที่ทำให้เติบโตมากขึ้นใจเย็นมากขึ้นคิดเยอะมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยผ่านมาเรื่อยๆปึ้งปึ้งปึ้งจนถึงทุกวันนี้ก็แบบผ่านอะไรมาเยอะมากซิงเกิล GE ล่าสุดแบบคือแบบสุดยอดมากเลยอะ GE 3 ครั้งอะหนูก็แบบเป็น Next Girl Under Girl แล้วก็เซมบัสึอะไรอย่างเงี้ยคือแบบโอ้แบบสุดยอดมากแบบแฟนคลับทุกคนแบบส่งหนูมาให้ไกลมากๆแบบมากๆจริงๆอะไรอย่างเงี้ยจนถึงทุกวันนี้ก็แบบรู้สึกว่าก็ได้ประสบความสำเร็จหลายๆอย่างมากๆในที่แห่งนี้อะไรประมาณเนี้ย GE น่าจะลงไหม คือใจหนูอะหนูรู้สึกว่าหนูอะพอใจกับตรงนี้แล้วแบบหมายถึงว่าพอใจกับ GE แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในใจลึกๆมันก็อยากลงแต่หนูก็ไม่รู้ว่าจะยังไงคือถ้าเป็นใจ Kaiwan อะถ้าตามที่ทุกคนรู้จัก Kaiwan มาเลยอะคือถ้าเกิด Kaiwan มันจะลงมันก็จะแบบก็คงไม่อยากย่ำอยู่กับที่หรือถอยลงมันก็อยากไปข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันดับ12มันก็ค่อนข้างที่จะสูงมากๆแล้วใช่ไหมซึ่งในแบบปีหน้าแบบการแข่งขันมันก็ค่อนข้างที่จะสูงมาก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 เลยก็เราดูกันว่าแบบจะเป็นยังไงรอบหน้าถ้า G 12 คนก็สู้กันหนักแน่อันนั้นก็คือเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่แบบน่ากลัวก็ยังไม่รู้ว่าแบบเขาจะทำอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยเหลือ center แล้วนาทีนี้โอ้ ทุกคนคือหนูก็ไม่รู้ว่ามันจะได้เป็นตอนไหนหรือยังไงหรือใดๆคือเหมือนมันแบบมันรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่าแบบมันก็คงอาจจะยากมากๆสำหรับการที่จะแบบ center อะไรอย่างเงี้ยคือมันด้วยปัจจัยหลายๆอย่างมันไม่ใช่แค่ความนิยมร้องเต้นเก่งหรือแบบใดๆคือมันมีหลายส่วนประกอบมากๆแบบมากๆมากๆจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าถือว่าได้ก็ถือว่าเราก็คง success เราคงไม่มีอะไรค้างคากับหน้าที่แห่งนี้แล้วอะไรประมาณเนี้ยแต่สุดท้ายแล้วอะหนูก็ยังแบบรู้สึกว่าก็ยังห่วงอยู่แบบก็ยังรู้สึกว่าคือมันมีประโยคนึงที่อยากพูดมากแต่ว่ายังพูดตอนนี้ไม่ได้ก็จะเอาไว้มาไลฟ์พูดอีกทีนึงละกันคือมันไม่อีกไม่นานหรอกแต่ว่าเดี๋ยวมันก็จะได้พูดแหละแต่ว่ารอตอนนี้ก่อนวันที่15กันยายนนี้ Request Hour แล้วนะทุกคนใกล้มากๆแล้วแล้วก็ภาวนาให้เพลง CGM48 ติดเยอะๆๆๆๆๆๆให้ทุกคนได้ดูอย่างหนำใจนะคะแต่ว่าก็เป็นกำลังใจให้ทั้งพวกเรา BNK48 แล้วก็ CGM48 นะครับผมเห็นเขาบอกว่าในงานจะมีแบบว่าอะไรยิ่งใหญ่ประกาศอะไรอย่างงี้ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นอะไรนะคะหนูก็ไม่รู้เหมือนกันทุกคนก็ต้องรอดูนะคะ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.